สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูร้อนกันแล้ว หลายๆ คนอาจจะเตรียมตัวสำหรับวันหยุดยาวที่กำลังจะมาถึง แต่อันตรายที่แฝงมากับหน้าร้อนก็เป็นสิ่งที่จะชะล่าใจไม่ได้ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับโรคประจำฤดูร้อนอย่าง โรคลมแดดหรือ Heat Stroke โรคลมแดดคือภาวะที่อุณหภูมิในร่างกายสูงเกิน 40.5 องศาเซลเซียส เกิดจากการที่อยู่ในสถานที่ที่อุณหภูมิร้อนมากๆ และร่างกายไม่สามารถปรับตัวลดอุณหภูมิให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้ ส่งผลเสียต่อระบบประสาทหัวใจ จะมีอาการคือ 1. อยู่ในสถานที่ร้อนจัด แต่ไม่มีเหงื่อออก 2. คลื่นไส้อาเจียน 3. สับสน ชักเกร็ง หมดสติ และ 4. ชีพจรเต้นเร็วผิดปกติ วิธีการป้องกันก็คือ 1. สวมใส่เสื้อผ้าที่โปร่งสบายและบาง 2. พกร่ม หมวกปีกกว้าง แว่นตากันแดด และ 3. ดื่มน้ำให้มากๆ อย่างน้อย 8 แก้วต่อวัน และถ้าเป็นไปได้ไม่ควรอยู่กลางแจ้งนานเกินไป ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันให้ดีๆ เพื่อเตรียมตัวสำหรับการไปเที่ยวในวันหยุดยาวกับครอบครัวกันนะครับ